ทุกคนควรหันมากินบุกแปรรูปมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์กับสุขภาพของทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ธนิสตาชูทวีชื่อเล่นชื่อไนท์นะคะ จากบริษัท Monkey King Food ค่ะ สินค้าของบริษัทเรานะคะ จะแบ่งเป็นหมวดหมู่หลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำแค่บางตัวนะคะ ที่เป็นสินค้าเด่นๆ ก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มบุกเส้นขาว กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มบุกผสมโอ๊ตไฟเบอร์ กลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มรังนก กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มขนมหวานเยลลี่ของเรานะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมีตัวเมนูใหม่ก็คือเรานำกาแฟสมุนไพรมาแนะนำในวันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาเพื่อนๆทุกคนที่รักสุขภาพนะคะ มาชิมเมนูง่ายๆ เป็นเมนูเส้นแบนโอ๊ตขี้เมาทะเลนะคะของโมคิ ซึ่งเป็นเส้นแบนที่มีความแบนแล้วก็อร่อยเหนียวนุ่ม ไม่ยุ่ยไม่เปื่อยง่ายนะคะ เป็นเมนูง่ายๆสำหรับวันนี้เราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วย เราอยากให้เพื่อนๆที่บ้านสามารถนำไปทำเอง แล้วก็สนุกกับสมาชิกครอบครัวด้วยการ mix and match เป็นเมนูอื่นๆได้อีกมากมายนะคะ วันนี้เราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ